สวัสดีค่ะมาพบกับช่องออมโบอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นบอลลิ่งค่ะ
ว้ายตายแล้วชื่อโบออมจ้าไม่ใช่ออมโบ
มีสองช่องงง
<laughs> ติดตามทั้งสองช่องเลยนะคะ
จ้า
มาเรามาเริ่มวันนี้จะเล่นอะไรเหรอคะ
วันนี้จะเล่นบอลลิ่งแบบเป็นตัวต่อไม้
โอเค
อ่ะเอาเลยนะ
อันนี้ เดี๋ยว คิดว่าเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ก่อนเร็วเร็วเร็ว
อะไร
คิดว่าจะชนะไหม คิดว่าตัวเองจะได้แต้มเท่าไหร่
อุ้ย ปลาไปอันหนึ่งอะล้มทั้งหมดเลย
แน่ใจนะ
ไม่แน่ใจ
โบนัสจะส่งสัญญาณนะคะ เพื่อที่จะให้มันไปล้มหมด
เอาแล้วเธอล่ะแล้วเธอคิดว่าเธอจะได้เท่าไหร่
ศูนย์
ได้
ศูนย์
ทั้งหมดนั้น
ทั้งหมดเลยนะ
หรือว่าครึ่งก็ได้
อย่าโม้นะอย่าโม้ไปเยอะนะ
จ้ะ
อ้าวเริ่มเดี๋ยว
เดี๋ยวโบนัสจะส่งสัญญาณนะจ๊ะ ไหนบอกว่าหมดไง
เกือบหมด โอ้กะ
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่นับดิ
เก้า
ได้9เหลือเท่านั้น
เหลือสามเอ้ยเหลือห้า
โอเค ไปต่อใหม่ต่อใหม่ ระหว่างที่ต่อนะคะ ขอคำถามเดียว
ว่า
คิดว่า
คุณฟันหล่อไหม
ไม่
<laughs> คิดว่าจะได้ สักกี่คะแนน
มันมีถึงน่าจะ เกือบ20
อย่าโม้ไปเยอะนะ
มันมี
เดี๋ยวถ้าไม่ลงสักอันจะขำกิ้งเลยนะ
เกือบ19แต่ว่าเราต้องทำให้มันหมดแต่ว่าน่าจะได้ครึ่งเพราะว่า3อันไง
เอา
3อันน่าจะได้
โอเค เดี๋ยวเรามาดู
เฮ้ย
น้องโบนัสนะคะว่าจะทำได้กี่อัน คุณพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแค่ไหน
พร้อม
พร้อมลุยอ้าวเริ่ม
เดี๋ยวอย่าคุณเป็นใคร
อย่านะกองเชียร์กองเชียร์อย่านะ โอ้ย ฝีมือไม่เบาเลยนะน้องได้แค่นี้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนับก่อนออกสามอัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอัน
ได้เท่าไหร่ 7 อัน
วายวายหมูเยอะ
อะไรก็ได้แล้วมันก็เหลืออะไรนะ มันก็เหลือ6มันก็เหลือ5ใช่ไหม
สรุปแล้วใครได้แต้มมากกว่า
พี่ซับ
พี่ซับได้เท่าไหร่นะ
พี่ซับใช่ไหม
ได้เก้า
9ได้9 เดี๋ยว
เนี่ยเธอโม้กับคนอื่นไว้เยอะเนี่ย
ไม่เดี๋ยวพี่ซับนับรวมกับ
เธออะ ไม่นับเขาแยกออกแล้ว
ที่อันนั้นน่ะที่ป่า
เขาแยกออกแล้ว
ไม่ใช่เหรอ
เธออะต้องยอมรับความเป็นจริง
ป่า
<laughs> ไม่ได้ก็คือไม่ได้ยอมรับความเป็นจริงซะเถอะ
มีคำถามมา
เดี๋ยว
เอ้ยปวดฉี่
มาเรามาลาก่อนนะ
ปวดฉี่
ลาก่อนนะ ลาท่านผู้ชมก่อนเลย
อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้คลิปโบออมด้วยค่ะ
เย
แล้วก็อย่าลืม้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ไม่งั้นเราจะไม่ถึงล้านเลยนะคะ
<laughs> เอาให้ถึงล้านเลยเหรอ
ใช่ เราจะได้มีเงินไปซื้อบ้านใหม่ไง
โห ซื้อบ้านใหม่เลยเหรอ ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ ราคา 1,000
โอ้โห อ่ะ ไปอยู่ศาลเจ้าแล้วกันนะคะ
บ้านถังขยะ
แค่นี้นะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย